สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวสามัคคีกับลาวเฉพาะกิจนะคะ ประจำวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม หกห้า เนาะ คำเตือนจากทางช่องนะคะ ไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับลาวสามัคคีตัวเด่นของเราก็คือเจ็ดกับเก้าตัวรองก็คือศูนย์กับสอง ที่จริงแล้วเราจับจับศูนย์กับสองแล้ว เราจับเจ็ดกับเก้าเนาะก็เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้า เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ด ถ้าเป็นศูนย์ก็ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้านะ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สองก็สองศูนย์ สองสอง สองสี่ สองหก สองแปด สามตัวก็เจ็ดเก้าสอง เจ็ดศูนย์สอง ศูนย์สองเก้า สองเจ็ดสี่ แปดสี่สองเนาะ แล้วเพื่อนๆจะจับคู่ซื้อ เก้าศูนย์ ศูนย์เก้า เก้าสอง สองเก้า เก้าเจ็ด เจ็ดเก้า สองเจ็ด เจ็ดสอง สองศูนย์ ศูนย์สองเนาะ อย่าลืมเบิ้ลสองสองเด้อ ต่อไปลาวสามัคคี เอ้ยลาวเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือสี่กับเจ็ดตัวรองคือหกกับแปด แต่เราจับสี่กับหกให้นะ สี่ศูนย์ สี่สอง สี่สี่ สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า หกศูนย์ หกสอง หกสี่ หกหก หกแปด หกเก้า อย่าลืมเบิ้ลนะคะ สี่สี่ หกหก มันจะมีเบิ้ลในตัวนะ เจ็ดเจ็ด แปดแปด สามตัวก็สี่เจ็ดหก หกแปดศูนย์ หกแปดเจ็ด สี่หกแปดเนาะ จับคู่ก็สี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่หกหกสี่ หกแปดแปดหก แปดเจ็ดเจ็ดแปด สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ เพื่อนๆก็จับสองแนวทางมาใส่กันเนาะ แล้วก็ซื้อนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็โชคดีทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้กับช่องวุ้นเส้นพารวยนะ โชคดี โชคดีทุกแนวทางนะคะ สวัสดีค่ะ